Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มาแชร์หนังสือหรือของเล่นนะคะ แต่มาแชร์รีวิวประสบการณ์การไปฉีดวัคซีน Astrazeneca ไปดูกันเลยค่ะ พิงนะคะได้ฉีดวัคซีนไปเมื่อวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยใช้สิทธิญาติของบุคลากรทางการแพทย์ โดยการเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือทานน้ำเยอะๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ไม่เครียดด้วยค่ะ ส่วนวันที่ไปฉีดนะคะ พอไปถึงที่โรงพยาบาล คุณพยาบาลเนี่ยเขาก็จะตรวจความดันวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักค่ะ แล้วก็สอบถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการแพ้ยาค่ะ ให้เรานั่งพักสักครู่เพื่อรอคิว แล้วตอนที่ฉีดนะคะ พยาบาลก็เอาวัคซีนมา แล้วก็ฉีดเข้าไปเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกพยาบาลมือเบามากๆเลยแบบแทบจะไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะคะ พอฉีดเสร็จค่ะ ก็ให้นั่งรอ 30 นาที โดยคุณพยาบาลจะเอาสติ๊กเกอร์เขียนว่าฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ครบกำหนดเวลาที่กี่โมงนะคะ มาติดไว้ให้ค่ะเมื่อครบกำหนดเวลาก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็รับบัตรคิวค่ะ เพื่อกลับบ้านได้ อาการหลังฉีดนะคะ วันนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีอาการอะไรเลย สามารถที่จะขับรถได้ตามปกติ คืนก่อนนอนก็รับประทานยาพาราเอาไว้ แล้วก็เข้านอนตามปกติค่ะ แล้วเช้าวันต่อมานะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีไข้ต่ำๆค่ะ ตลอดทั้งวันก็ลางานค่ะ แล้วก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ ก็กินข้าวกินน้ำได้ตามปกติค่ะ ส่วนแขนเนี่ยก็ไม่ได้ปวดอะไรมาก สามารถยกแขนได้ตามปกติ อาจจะมีแบบจับโดนแล้วเจ็บนิดหน่อย ส่วนวันที่2หลังจากฉีดวัคซีนก็ไม่มีอาการไข้แล้วค่ะ ก็เป็นอาการปกติเลย แต่ว่าแขนเนี่ยถ้าเกิดว่าจับไปเนี่ยอาจจะเจ็บเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าก็ยกแขนได้ตามปกติค่ะ คราวนี้พิงก็อยากจะมาแบ่งปันข้อมูลว่าทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีนกันด้วยค่ะ อ้างอิงจากตารางประเทศอังกฤษนะคะ ที่พิงขึ้นโชว์ไว้ตรงนี้ก็คือจากสถิติประเทศอังกฤษในที่ที่ระบาดสูง ซึ่งพิงก็อยู่ที่กรุงเทพ การระบาดก็ค่อนข้างสูง ตารางด้านขวามือเป็นอัตราการติดเชื้อต่อประชากร 100,000 คน จะเห็นได้ว่าที่อายุ 20-29 ปี หากฉีดแล้วเนี่ย โอกาสได้รับผลกระทบจากวัคซีนรุนแรงเนี่ย 1.1 คน อายุ 30-39 ปี ได้รับผลกระทบจากวัคซีนอาการรุนแรง 0.8 คน อายุ 40-49 ปี มีโอกาสได้รับผลกระทบจากวัคซีนขั้นรุนแรง 0.4 และอายุ 60-69 ปีนะคะ 0.2 คนค่ะ จะเห็นว่ายิ่งอายุเยอะนะคะ แนวโน้มความเสี่ยงก็จะลดลงเรื่อยๆ ตารางด้านซ้ายมือแถบสีฟ้านะคะ หากไม่ได้ฉีดวัคซีนและอยู่ในที่ที่มีการระบาดสูงเนี่ย จะมีโอกาสติดเชื้อโควิดรุนแรงถึงขั้นเข้า ICU เนี่ยอัตรา 6.9 ถึง 127.7 คนต่อประชากร 100,000 คนเลย อัตราต่างกันมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มี โดยสามารถเกิดเลือดอุดตันได้ในคนอายุน้อยค่ะ ดังนั้นบางประเทศนะคะ จึงจำกัดอายุค่ะของคนที่ฉีด Astrazeneca ค่ะ ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะฉีดในคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปค่ะ แคนาดาฝรั่งเศสฉีดให้คนอายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะ แต่มีอยู่ประเทศเดียวคือประเทศอังกฤษค่ะที่ฉีดกับคนอายุเกิน 30 ปีขึ้นไปค่ะ โดยมีอัตราการเลือดแข็งตัวอยู่ที่ 0.001% หรือ 23 ล้านคนจะเจอ 260 คนค่ะ และตาย 51 คน พูดง่ายๆก็คืออัตราการเกิดเนี่ยประมาณถูกหวยรางวัลที่ 1 เท่านั้นนะคะ เป็นอัตราเดียวกันเลย เป็นข้อมูลจากสำนักข่าวหลายๆอันที่พิงอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทบทวนดูนะคะ การฉีดยังไงก็ดีกว่าไม่ฉีดอยู่แล้ว เราไปฉีดวัคซีนกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ